ครับวันนี้อยู่บ้านนะครับมีเวลา ก็เลยได้มีโอกาสได้กรองน้ำไว้ดื่มไว้ใช้ในบ้าน ซึ่งก็สะดวกดีครับแต่ก่อนซื้อน้ำซื้อน้ำทานนะครับจะต้องขับรถไปแล้วก็ซื้อแล้วก็ยกขึ้นยกลงยกมาใช้ไม่กี่วันก็หมดหมดแล้วก็ต้องสั่งต้องซื้อก็ เสียทั้งเงินเสียทั้งเวลานะครับก็ค่าใช้จ่ายเดือนเดือนเยอะมากแต่หลังจากที่ได้ซื้อเครื่องกรองน้ำมาใช้นะครับ ราคาตอนแรกก็อาจจะแพงหน่อยตอนแรกก็ไม่อยากจะซื้อแต่ว่าเออคิดไปคำนวณไปคำนวณมา ระยะยาวสะดวกประหยัดนะครับแล้วก็เป็นน้ำดื่มที่สะอาดปลอดภัยด้วยครับอยากให้ทุกคนหันมาใช้เครื่องกรองน้ำนะครับเพื่อสุขภาพตัวเองแล้วก็เพื่อความสะดวกของตัวเองในการ ซื้อน้ำดื่ม นะครับ ก็จะลำบากในการที่จะ เดี๋ยวหมดเดี๋ยวสั่งแล้วก็ไม่สะดวกแต่ถ้ามีเครื่องกรองน้ำไว้ที่บ้านเราก็สะดวกแล้วก็ได้ กรอกน้ำไว้ทานไว้เอไว้ทานเองนะครับก็ก็ดีฮะ ใช้มาหลายปีแล้วประหยัดไปปีละหลายหมื่นบาทครับ